ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะโฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้ ก็สามารถมาดูในคลิปนี้ได้ค่ะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ อยู่ด้านริมนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวที่ผ่านมาของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง มีปัญหาอะไรกันทำไมถึงเลิกลากันนะคะ แล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าเรื่องราวความรักที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย 1 เหตุการณ์ 2 เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปดู EP อื่นๆได้นะคะ อยู่ใน playlist นะคะอ่ะมาดูกันค่ะ ใบแรกเป็นไพ่2เหรียญค่ะ ตามด้วยไพ่เดทนะคะความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วก็ทำไปทำมากลายเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปซะงั้นนะคะ เป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ค่ะ เขาคนนี้ค่ะ มักจะนำพาปัญหาเรื่องเดิมๆมาให้กับคุณนะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจเสียใจนะคะนะกวางคิดว่าการคบกับคนคนนี้นะคะทำให้ตัวตนของคุณเปลี่ยนไป หรือไม่ตัวตนของเขาเปลี่ยนไปนะคะ ตัวตนของคุณเปลี่ยนไปก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงมากๆเลยนะคะเป็นคนที่ดูแลตัวเองเอาใจใส่ตัวเองมากๆรักตัวเองมากๆนะคะ แต่หลังๆเนี่ยพอมาคบกับเขาเนี่ยคุณต้องเอาใจใส่เขามากขึ้นเพราะเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจเนอะมีอีโก้เยอะเราก็ต้องเอาใจใส่เขาเยอะๆนะพยายามที่จะเข้าหาเขานะคะกลายเป็นตัวเราเนี่ย ความร่าเริงเนี่ยมันหายไปรักตัวเองลดน้อยลงไปดูแลตัวเองก็คือแทบจะไม่ได้ดูแลเลยก็เป็นไปได้นะคะก็เอาเป็นว่าตัวตนของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วกันนะคะส่วนในแง่มุมของเขานะคะตัวตนของเขาเปลี่ยนไปก็คือเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเราเท่าที่ควรอะ คือเมื่อก่อนเนี่ยการที่เขามาจีบคุณแน่นอนว่าเขาก็เข้ามาด้วยแบบสปิริตดีมากๆเลยนะคะพยายามที่จะไปชิดใจนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ ดูน่ารักอะดูน่ารักในสายตาคุณมากๆเลยนะคะแต่ทำไปทำมาค่ะหลังๆเนี่ย ตัวตนนั้นน่ะมันหายไปค่ะ เขาไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรแล้วนะคะไม่ค่อยถามปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะคะหรือว่าคุณเล่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ให้กับเขาเขาก็ไม่ค่อยสนใจ มันเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยก็แสดงความอึดอัดใจแสดงความแบบว่าเบื่อหน่ายไม่พอใจกับความสัมพันธ์ก็อย่างที่กวางพูดไปเมื่อกี้นะคะเราเนี่ยอาจจะคาดหวังในตัวเขาว่าเขาอะ ไม่ต้องเป็นคนที่ดีเด่นอะไรมากมายหรอกแต่ว่าขอให้เขาเนี่ยทำดีกับเราเนอะ เข้าใจเรา take care เราอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะที่เราคาดหวังไว้อะมันกลับตาลปัตรไปหมดเลยค่ะ ไม่ได้ดั่งใจไปหมดเลยนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของสถานะก็ได้ว่าเราอยากให้เขาชัดเจนใช่ไหมคะ เขาก็ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าการที่เลิกลากันไปแล้วกลับมาเนี่ย ความต้องการของเธอคืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าความต้องการของเขาคืออะไรเหมือนอยากให้เราดูแลเอาใจใส่ตัวเองตัวเขาอะเนาะแต่เขาก็ไม่ได้เอาใจใส่ดูแลเราเลย และการที่บางคนเนี่ยมันอาจจะมีในรูปแบบนี้ด้วยนะเพราะกวางเห็นไพ่ Empress ขึ้นมาเป็นใบต่อไปนะคะอาจจะมีในรูปแบบนี้ด้วย เขาอาจจะมีคนใหม่ไปละ อาจจะมีคนใหม่ไปละแต่กลับมาคุยกับเรานู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้ในฐานะอะไรอะเธอ แล้วการที่กลับมาคุยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนตอนที่เป็นแฟนกันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่างงงวยอะค่ะเขาอาจจะยังไม่ได้มีใครก็ได้นะแต่ว่าการที่เขากลับมาเขาจะทำเหมือนคุณเป็นแฟนเขาอยู่ตลอดเวลา แต่สถานะไม่ใช่ นะคะในรูปแบบนี้ก็ได้นะต่อมาค่ะมีไพ่10ดาบนะคะ10ดาบแล้วก็ Queen of Swords ค่ะตามด้วย7ดาบค่ะแล้วก็7ไม้ค่ะ การที่คุณเลิกลากันเนี่ย มีอีกหนึ่งปัจจัยที่กวางเห็นเนาะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ทำอะไรที่ลับหลังเรานะคะ เขาอาจจะไปคุยจิจ๊ะจ้าจ๋ากับคนอื่นนะคะแล้วก็ไม่ให้เกียรติเราเลยก็เป็นไปได้ นะบางคนนี่ก็อาจจะไปคุยกับคนอื่นมีเป็นตัวเป็นตนเลยนะคะกลายเป็นรักสามเศร้ามาซะงั้นทั้งที่เราเนี่ยไม่ต้องการเลยนะคะแล้วเขาก็มายืนยันว่าคุณเนี่ยเป็น สำคัญที่สุดสำหรับเขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องการให้มึงมีกูคนเดียว <laughs> มันก็จะเป็นอารมณ์นี้นะคะนะก็หรือไม่มันก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่ว่า เขาเนี่ย ถึงเขา เรากับเขาก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนาะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีใครมาก่อนอยู่แล้วก็ได้แล้วเราอ่ะเนี่ยกลายเป็นมือที่สามไปซะงั้น แบบนี้ก็ได้ก็ทำให้คุณรู้สึกอกหักดังเปาะเนาะเพราะว่ามีไพ่10ดาบขึ้นมา10ดาบเนี่ยหมายถึงว่าเจ็บปวดบางคนเนี่ยก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่ามันให้อภัยไม่ได้อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ฉันเลือกเองฉันเจ็บเองฉันจบเองอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะ ปัญหาที่ก่อนหน้านี้ที่คุณเคยมีก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าคุณพยายามให้กับเขามากๆเลย พยายามที่จะเข้าหาเขานะคะอยากอยู่กับเขานะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยพยายามแบบนี้กับเราแล้วไม่เคยแสดงออกว่าเขาอยากอยู่กับเราหรืออยากคุยกับเรา ซึ่งมันก็ดูน่าน้อยใจนิดนึงนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะมุมมองความรักมีไพ่1ดาบค่ะตามด้วย Hierophant ค่ะ9ดาบนะคะ The Star ค่ะแล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะตอนนี้ค่ะกวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นละ ไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันต้องไปไปมามาหรือว่าเราต้องเป็นสองรองใครนะคะ นะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือไม่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าตอนแรกมาดีกับเราตอนหลังเปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้ค่ะคุณอาจจะไม่ต้องการความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะคุณต้องการที่จะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งดาบอ่ะหนึ่งก็คือหนึ่งดาบก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมก็คือการเริ่มต้นใหม่นั่นแหละคุณก็พยายามที่จะตัดเขาออกไปใช้ดาบตัด ไม่อยากที่จะคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาแล้วนะคะอยากที่จะลืมมันไปอะค่ะนะแล้วก็กลับมาโฟกัสให้กับตัวเองนะคะ ดูเหมือน EP เนี้ย หลายท่านน่ะเลือกที่จะโสดนะ เลือกที่จะโสดนะไม่อยากไปต่อเพราะมันอาจจะรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาพอสมควรกวางคิดว่านะมันก็จะมีบางท่านอะที่ว่าตอนนี้อาจจะเลิกลากัน ไม่ได้คุยกันสักพักใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาอีก แต่กลับมาคราวนี้คุณก็อาจจะมีความเด็ดขาดมากขึ้นก็ได้ก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะกลับไป จบแบบเดิมๆอะไรแบบนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าคุณจะมีคนเข้ามาใหม่ไหมนะคะ กวางขอไพ่หน่อยนะ คุณจะมีคนเข้ามาใหม่ไหมนะคะ มีไพ่สี่เหรียญ Tower แล้วก็ High Priest ค่ะ Lover กลัวจริงๆเนี่ยตัวคุณน่ะ ดูเหมือนตัวคุณน่ะจะกลัวกับความรัก ใหม่นะ ไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ ไม่อยากจะพบเจอผู้คนไม่อยากสนทนาไม่อยากอะไรเลยค่ะอยากอยู่คนเดียว <laughs> จริงๆนะเนี่ยอยากอยู่คนเดียวนะ ไม่อยากคือเหมือนไม่อยากจะนำพาชักปัญหาเข้าบ้านอีกแล้วนะคะอาจจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ ถ้าได้เจออีกทีก็อยากที่เจอ คนที่ใช่ไปเลยคนที่มันโอเคไปเลยไม่ต้องการใครที่มาแบบไม่จริงจังหรืออะไรแบบเนี้ยหรือแค่สะดุดตาความคิดว่าคนในกองเนี้ย ไม่ใช่คนในกองนี้สิคนใน EP นี้นะคะที่มาดูเนี่ยออกแนว spark ง่ายอ่ะ ออกแนว spark ง่ายก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปเจอกับใครด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวพอไปเจอใครที่ดูลักษณะคล้ายคนนั้นนะคะหรือว่าถูกสเปคเราเนี่ยมันจะติดง่ายไง ไฟมันจะจุดติดง่ายแล้วก็เราก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปในรูปแบบนั้นนะคะหรือไพ่เนี่ยที่มาบอกว่า ตัวคุณน่ะ ถ้าเจอใครใหม่อ่ะ ก็ไม่อยากจริงจังอ่ะ จริงหรือเปล่า คือกลายเป็นคนแบบเป็น player ไปแล้วอ่ะคือเหมือนแบบยังไงคือคุยไปก่อนน่ะเล่นๆน่ะ ไม่จริงจังหรอกอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยอย่าไปทำเลยนะเดี๋ยวจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นเข้านะคะ และอีกอย่างอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำร้ายจิตใจคนอื่นใช่ไหมตัวเราอ่ะบางทีอ่ะเข้าไปเล่นกับไฟอ่ะเธอจ๋า กลายเป็นเราเนี่ยจะไปเข้าไปอยู่ในกองไฟแทนนะคือแบบ เข้าไปฉันไม่คิดอะไรมากหรอก ฉันอยากจะคุยอ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าเราไปตกหลุมรักเขาจริงๆอ่ะ โดยที่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราอ่ะแย่เลยนะ กลับมารูปแบบเดิมอีกแล้วนะ <laughs> ดังนั้นนะต้องระวังตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวกวางมาเปิดไพ่อันนี้ให้นะว่า จะคนเก่าเนี่ยคนเก่าเนอะจะกลับมาไหมแล้วก็ควรค่าแก่การรอคอยไหมนะคะมีไพ่5เหรียญโอ้5เหรียญ ถ้าเกิดไพ่ทาโร่ขึ้นมาเป็นเลข5นะคะคือเลขไม่ดีนะ5เหรียญแล้วก็1ไม้ตามด้วย3เหรียญค่ะแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะตามด้วย Temperance ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะรอความสัมพันธ์เนี้ยไพ่แนะนำไม่ให้รอนะคะไพ่แนะนำไม่ให้รอ รอได้ก็ต่อเมื่อคุณถามเขาไปเลยค่ะว่ากลับมาครั้งนี้ จะเอาอะไรกันแน่ และถ้าเขาตอบมาชี้ชัดว่าโอเคกลับมาเพื่อมาเป็นแฟนกันกลับมาคบกันอีกครั้งโอเคอันนี้ไปต่อได้แต่ถ้ากลับมาแล้วแบบว่า เธอสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันถ้า ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวขอดูดูไปก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันตอนนี้มาเจอกันก่อนได้ไหม ถ้ามาในรูปแบบเนี้ยให้ตัดไปเลย นะคะ เพราะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วมันก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณเสียเปรียบแล้วเขาก็จะมาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะมันจะอยู่ในรูปแบบนี้นะ อ่ะเข้าใจตรงกันนะคะ เมื่อกี้วางเปิดคนใหม่เข้ามาใช่ไหมถามว่าจะเจอได้จากไหนใช่ไหมลืมถามว่าจะเจอได้จากไหนคะ เจอได้จากการงานค่ะ การงานนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมีการย้ายงานโยกย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ได้เจอความรักใหม่ที่นั่นนะคะ หรือว่าจะเป็นการเดินทางในรูปแบบที่เป็นท่องเที่ยวก็ได้ ท่องเที่ยวทั่วไทย หรืออาจจะเป็นท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสที่ได้พบรักใหม่ๆนะคะหนึ่งถ้วยมาพอดีเลยหนึ่งถ้วยก็คือความรักใหม่นะ นี่ก็บอกไปแล้วนะคะว่าความรักจะเจอกันที่ไหน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้กวางฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกๆการติดตามนะคะกวางมีคลิปใหม่ทุกๆวันนะคะ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวรายละเอียดที่กวางต้องการนะคะก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาขอเป็นชื่อเล่นก็ได้นะคะหรือว่าคุณอยากจะให้ตรวจดวงในรูปแบบที่ว่า มีหลายคนเนาะอยากมาถามหลายคนอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะมาถามได้เลยขอแค่มีชื่อนะคุณเรียกเขาว่าอะไรก็เอาชื่อนั้นแหละค่ะนะคะก็เรียงมาได้เลยแล้วเดี๋ยวกวางดูให้ทีละคนนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย